สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไดสบายอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะในส่วนของโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือผงกระเจี๊ยบนะคะใครไม่มีก็ใช้กาแฟหรือใช้ผงขมิ้นหรือใช้ผงพอกหน้าตัวไหนก็ได้นะคะที่เรามีสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะถ้าใครมีกระเจี๊ยบสดก็ให้ไปต้มเอาแต่น้ำเมือกของเขานะคะจะดีมากๆเลยนะคะเข้าไปดูสรรพคุณใน Google เพิ่มเติมนะคะ ในสรรพคุณของกระเจี๊ยบนะในส่วนของกระเจี๊ยบก็จะช่วยบำรุงผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสนะคะช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นและยังช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในส่วนของผงกระเจี๊ยบเนาะแล้วก็ในกระเจี๊ยบนะคะเขาก็ยังมีสารนะคะกลูตาไซโอนนะคะที่ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวขึ้นนั่นเองนะคะ เราจะใช้ผงกระเจี๊ยบอยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะหรือใครจะใช้ผงตัวอื่นๆก็ได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือมะนาวใครแพ้มะนาวให้ใช้น้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะในส่วนของมะนาวก็จะมีกรด AHA ก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะถ้าเขาข้นเราสามารถเติมโยเกิร์ตลงไปได้อีกเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะแต่แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะถ้าใส่น้ำมะนาวนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ หลังช้อนเลยนะคะใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนเลยนะคะ หลังช้อนเราจะได้ขัดขัดนวดๆได้แบบนี้นะคะแปรงเราขัดไม่ได้นะคะ เราแค่ปุได้อย่างเดียวแปรงนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นเราปล่อยให้เขาแห้งเลยคะหรือ 10-15 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะขาวกระจ่างใสจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ